สวัสดีครับ เอา ช่างมาแล้วช่างมาแล้วแอร์ไม่เย็น นี่ช่างประจำทีมงานครับสวัสดีครับ FC ครับทุกท่าน อยู่กับผมครับเสียสุนทุนเยอะหรือว่าช่องดั้มซิ่งดินระเบิด อันนี้พามาชมนะครับเจ้ามักไฟหรือว่าเจ้าทีเด็ดมักไฟ ตัวนี้ก็แปลงนะครับแปลงเป็นลายเย็กนะครับลายเย็ก หรือว่าแปลงเป็นตัวคีบนี่เดินระบบนะครับ ตัวนี้ก็ดูครับ ข้างในนะครับก็จะเป็นระบบของ โอ้เอาสายมาไว้ข้างในนะครับเต็มเปี้ยเลย ตัวเล็กนะครับแต่ว่า ฟังก์ชันเนี่ยเต็มนะครับเต็มระบบนะครับตัวนี้ อันนี้ก็แอร์ออกแต่ลมนะครับเดี๋ยวให้ช่างประจำทีมงานครับช่างจันเจ้า นะครับอู่เขาอยู่ที่ปราสาทครับอยู่ที่ปราสาท สุรินทร์ อันนี้ก็ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับแอร์นะครับก็จะใช้บริการจันเจ้าตลอดนะครับ วิ่งจากปราสาทมาก็ประมาณ10 นาทีนะครับถึงหน้างาน มาไวเคลมไว วันนี้โทรมานะครับมาด่วนเลยครับจากปราสาทมาจับเวลาได้อยู่ประมาณ10 นาทีแต่มาหาบอไมโครนี่ ขับวนไปวนมาประมาณครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมง โอ้ กำเลยตายตาย คันเหลืองวันนี้ก็มีปัญหาแอร์ไม่เย็น อาจารย์จันเจ้ามาดูให้นะครับเจ้า PC 130โคมัสุ สายดินขาด โอ้ตายเลยครับขับร้อนครึ่งวัน อันนี้ก็เทิร์นมาแล้วให้มาเช็คเจ้ามาไฟให้เรียบร้อยเลยครับ ขูดกองไว้ตรงกลางไอ้คริส ขูดกองไว้ตรงกลาง ให้ก็เผา อันนี้เอาไอ้คอยออกมาก่อนแล้วก็ขุดทางนู้นแล้วก็ผลัก
เสร็จไหมนี่
ไม่เสร็จก็จอดไว้นี่เลยเดือดร้อนอะไร ทำตอนเช้าอีก
เท่เลยบ่
ให้เก็บรากเก็บอะไรนู่น
แล้วจะไปเทไหนอยู่นี่
จอดก่อนแหละเนาะวันหนึ่ง
รอนี่
เจ้าเบาเบาเบาเครื่องให้หน่อย
เบาเครื่อง
ไหล เก็บรากเก็บอะไรยังไง
เอารากออก เพราะว่า
นี่จะมาเก็บ
ไอ้ต้นนี้มันใหญ่ดีว่ะ
นู่นเลยใหญ่
ต้นแบบนี้นะ
ไอ้ตะไคร้จะไอ้นั้นจะล้มก่อนเนี่ยนั่นนะ
เดี๋ยวตะไคร้มา
เต็มนี่กี่เที่ยวเนี่ย ลึกเกิดตรงนี้เอง ข้างหลังเองสูง
จะสูงยังไงมันก็ต้องเทอัด
จาก ดินแข็งทำง่ายไหม
มีสูตรเขามีสูตร ระดับผ่านงาน บึงมา
จะผ่านงานตรงไหนโดนด่าตรงนั้นเลย
10 งาน
ยับนับ
นี่ครับเตรียมเคลลิ่ง เดี๋ยวตรงนี้ถ้าเรายังไม่เทเดี๋ยวเราไปเทงานเหมาก่อนก็ได้ พรุ่งนี้ก็มีงานเหมาอยู่นะครับโคนชัย1 ไร่ เดี๋ยวโทรประสานงานกัน เตรียมจวด6 ล้อยาวๆไป ตรงนี้ก็เทเต็มนี้เลยครับเนื้อที่อยู่ประมาณไร่เกือบ2 ไร่ งบ แล้วแต่งบประมาณนะครับ ตรงนี้ก็จะเจริญแล้วครับเริ่มขยับออกมาทีละนิดทีละนิด ตั้งแต่ผมสร้างไอ้ตรงปากทางนี่ทุกคนก็เริ่มขยับกันมาอยู่แล้วครับเริ่มขยับมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเอาต้นไม้นี่ออกครับ เคลลิ่ง ส่วนดินของเราบ่อดินของเรานั้นไม่ต้องห่วงครับเรามีดิน พร้อมเทนะครับพร้อมจวด นี่ ดินสะดินหน้าดินไรเรามีหมดนะครับ แต่ลูกค้าเลือกมาเราจัดให้อยากได้หน้าดินเราจัดให้ อยากได้ดินสะเราจัดให้
จอดเลยมั่ง
จอดเลยทำตอนเช้า
จอดไว้นี่นะ โหดแท้
ใครกล้าเสี่ยงอ่ะ เอา10 ล้อไปจอดไป
ไปก็ขับรถไป กลับมานะเดี๋ยวไปรถไปด้วยเลยโน
อยู่นี่โมไซค์อยู่นี่จี้ไว้ว่า
โอ้มันใหม่แก้ว
นอกสถานที่ครับนี่จันเจ้าแอร์ ให้แต่เรียกมาครับด่วนด่วนนู่น ด่วนนะจ๊ะ จากปราสาทมาประโคนชัย10 นาที แต่มันหลงทางเข้าบ่อเป็นชั่วโมง โอ้ จันเจ้า พี่เล็บ เนี่ยเกือบแล้วอีสานใต้ดำแตง อูช่างเจี๊ยบ นี่นะครับ พูดถึงระบบเจ้าที่เด็ดมักไฟรอยของเรานี่ก็ สุดจัดแล้วครับ เต็มระบบ
ได้ดูสายที่มันไปข้างนอกจากนั้นมันไปก็ลงมาถึงไปคอมมันเลย ไฟไปหมดแล้ว
เอ๊ะมีเติมมีเติม
เติมครับ
เติมตลอดเลย น่าจะสายอะไรมันขาดแหละเพราะว่ามัน
ขาดข้อครอบครับ
นี่ชอบวางยานี่จันเจ้านี่ ต่อสายให้กระเทือนกระเทือนขาดเดี๋ยวได้เรียก
ป๋าขับแรงครับ
โอ
เมื่อกี้ผมว่าขับตั้งนานไม่เห็นสายขาดเลยป๋าขับเดียวสายขาด
้ มาร้อนครึ่งวันเลยครับ โอ้อันนี้ถ้าลูกน้องเขาจอดแล้ว แต่ว่าลูกพี่ขับเองนี่ไม่บ่นครับทำได้ทั้งวัน เพราะว่าผ่านประสบการณ์มาเยอะ แต่ถ้าจ้างลูกน้องนี่ แอร์ไม่เย็นนี่เขาไม่ขับนะครับเขาจอดเลย นี่คือนิสัยของลูกน้อง แต่นิสัยของลูกพี่นี่แอร์ไม่เย็นยังไงก็ลุยครับลุย งานยังไงเราก็สู้กันไป
ได้เหยียบสายไฟขาดเลยเหรอ
ฮะ
สายขาด
สายขาดเองไอ้ตัวนี้นะ
นั่นแหละขาดลูกใครเหยียบขาด
โอ้เขาถอดไอ้โน่นโน่นเขาถอดไอ้โป๊ะสวิงอยู่นะช่างอ่ะ
นั่นแหละเหยียบขาดเลยครับ
ตายตายตาย ยังว่าเราอยู่ดีๆอ่ะ
ขาดแล้วเหยียบขาด
โอ้มาสองคันสายขาดสองคัน ก็ถอดไอ้โน่นไปเปลี่ยนออลิง โอ้ช่างนี่
เอาเก็บสายดีๆหน่อยป่ะ
สายขาดอีกวะ ไอ้คันนู้นก็สายขาดไอ้คันนี้ก็สายขาด
ป๋าขับ วันนั้นก็ขับอันนี้สายขาดอีก
เช็คแอร์รถไถให้หน่อยมันร้อนเหลือเกินน้ำแข็งกระสอบหนึ่งนั่งกอดได้ทั้งวัน อย่าปล่อยนะ
ไม่เอา ให้ขับอันนี้ก็สายขาด
อันนี้น่าจะเหยียบมั้งน่าจะเขา
จับโทรศัพท์โทรหาช่าง แม่เย็น ไอ้พอเราไม่ต้องมาน้องพอเราปิดโทรศัพท์ปุ๊บ ปึ๊ดอีเลยยะ แน่จริงเลย
ไปไหนไปไหนไม่หัวไม่หัว
เราเปิดไง
นี่ดึงอันนี้วะ ดึงมา
เปิดไม่ได้เด้อ
อย่าปิดแรง
แล้วพี่เปิดได้ไหมครับ
นี่เดี๋ยวให้จันเจ้าหามาใส่ให้เนาะ
เขารถเกี่ยวด้วย
เอารถเกี่ยวหักโด
ได้จะหมดเนาะ
เมียนรั่วเลย
ขับรถรถหาแต่ไปซื้ออะไรมันบอกว่าไม่ได้ทำมาขายอ้าวแล้วมึงทำรถตู้เองมาขายทำไม ให้ผมนั่งรออะไรชั่วโมงหนึ่ง
ต้องไปจ่ายจิ๊ก
ก็จันเจ้าก็ขับผ่านเห็นใครจอดก็ขโมยถอดมาเลย
ต้องไปจ่ายจิ๊กบุรีรัมย์
เติม
เติมอีกแล้ว ว้าว เจ็ดลูกพี่ อาโบ
เฮ้ย เอา ฝากติดตามด้วยครับฝากทีมงานช่างจันเจ้าเอด้วย
หวานเจี๊ยบอันนี้นิ่ม ทำเองบางวันก็แพงเลย
นี่ฝากทีมงานด้วยครับ ถ้าเอพังก็ติดต่อ ช่างปะยางเลยครับ <laughs> อ๋อ นี่ยังไม่เสร็จครับพรุ่งนี้ต่อครับสวัสดีครับ
มีสายลมไหม